5 4 3 2พยายาม
อ่ะพี่อ๊อฟค่ะวันนี้ได้เลิกดีบวงสรวงแล้ว
ใช่ครับถึงเวลาบวงสรวงแล้วเรื่องงามยามดี
ฟ้าฝนก็เป็นใจด้วย
ก็ เป็นใจอยู่ครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ไหว้ไปก็ลุ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็โอเคครับเดี๋ยวมีแดดบ้างร่มบ้างก็ถือว่าดีกว่าฝนตก <laughs> ครับ
วันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันโอ้โหล้อมรอบเลย
ใช่ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับเหมือนเขาก็ รอคอยวันนี้มานานเหมือนกันก็มากันแบบว่าหนาคลั่งมาก
<laughs> หนาคลั่ง
หนาคลั่งคืออะไรพี่
หนาคลั่ง
หนาแน่น
หนาคลั่ง
หนาแน่น
หนา
คลั่ง หนาอะไรนะ
หนาแน่นหนาแน่น
เหมือนหนาแน่นกับบ้าคลั่ง
เขา กำกับซอมบี้มาเยอะเกิน
ผสม ผสม
ผสมกันเลย หนาแน่นหนาแน่น ชอบชอบอันนี้ซื้อครับพี่
โอเค ผสมกันผสมผสมโอเค
อย่างเรื่องนี้ค่ะอยากรู้หลายๆคนอยากรู้ว่าตัวนักแสดงเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นคู่ทั้งสามคู่เลย
ใช่ อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนาะจริงๆเราทำเป็นนิยายมาก่อนแต่หมายว่านิยายเนี่ยก็เขียนมาคือสองคนนี้ก็ผมก็เป็นคนคิดพล็อตเองแล้วก็ให้นักเขียนเขียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอพัฒนา บทมาเนี่ยก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับเราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควรเพราะว่าเราก็ฟัง feedback จากคนอ่านนิยายด้วยแล้วก็ เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าถ้าเราทำเป็นซีรีส์เนี่ยเราแต่งเติมอะไรได้บ้างปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างแล้วเราก็ ทำออกมาโดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงครับบุคลิกตัวละครบางตัวเหมือนกันก็เลยได้ cast มาเป็นนะครับ JimmyOhm กับโทมัสก้องด้วยก็ ถือว่า ลงตัวครับ
กับอันนี้ก็คือเป็นเสริมใช่ไหมคะหมายว่าตอนแรกเขียนมาแล้วแล้วก็มีเพิ่ม
จริงๆจริงๆในนิยายมี character เขาอยู่ครับแต่ว่าพอมาเป็นบทซีรีส์เนี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียน บทซีรีส์นะครับแล้วเราก็เห็นถึงหลายๆอย่างคือจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละคร2ตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันบางตัวก็ อาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีใน ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราพยายามที่จะทำให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับบางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ย มันอาจจะต้องโดนปรับหรือว่ามันอาจจะ ไม่เหมาะสมสำหรับการทำซีรีส์แล้วก็เปลี่ยนครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมาแต่ว่า ในซีรีส์ก็เขาเรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสนุกกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนครับแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้
เรียกว่ากลมกล่อม
ใช่คิดส่วนตัวนะคิดว่ากลมกล่อมกว่าในนิยายครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ยตอนนี้เราทำเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันเนี้ยคือเหมาะสมกับการทำซีรีส์ที่สุดแล้วครับ
เรื่องนี้จะเป็นในแนวไหนคะโรแมนติกดราม่าหรือว่า
โอ้โหผมว่า ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับค่อนข้างครบรสมากแต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มี แอคชั่นมีอะไรผสมเยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เรื่องสถานที่ดีกว่าข้ามฟ้ามันก็ต้องมีข้ามไปนอกประเทศบ้าง่
ใช ก็เป็น ทีมโลก็ทำการบ้านกันหนักมากครับก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนครับ ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกันว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่นั่นเพื่อความแบบสมจริงด้วยความสวยงามด้วยอย่างเงี้ยครับ
เพราะวันก่อนนักแสดงบอกเตรียมพร้อมแล้วนะเก็บกระเป๋าแล้วพี่อ๊อฟไปถ่ายซีรีส์ก่อนได้เลย
เห็นแล้วเห็นซีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าเราควรจะ ไปถ่ายทำที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงครับทำการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่ ในเรื่องเนี้ยในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้ <laughs> เราเลยจำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือสมชื่อข้ามฟ้าไปถ่ายทำมากๆ
เราทุ่มอยู่นะพี่อ๊อฟ
ทุ่มครับเพราะว่า ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ของค่ายเราจริงๆแล้วก็ เราก็อยากให้มันเข้าถึงไม่ใช่แค่คนไทยอะครับอยากให้เป็นทั่วโลกเท่าที่เป็นไปได้เลยอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุดครับ
ด้านนักแสดงบ้างค่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่วันนั้น
ครับพร้อมพร้อมสิครับพร้อมแล้วแต่ว่า
พร้อมกดดันแล้ว
เอ้ย
ไม่แต่พร้อมครับพร้อม
ใช่ครับเพราะเกือบสำหรับผมก็พร้อมเกือบร้อยละกันครับเพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ต คนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับ ใช่
แล้วพี่เจียคะพร้อมไหมคะ
ครับผมก็ 98 แล้วกัน
เอออ๋อรอ
อีก 2%อยู่ไหน
อีก 2%
ผมไม่ได้อยู่ที่คอนเสิร์ต
2%อยู่ที่คอนเสิร์ต
2%ขึ้นคอนเสิร์ตหนูเหมือนกันครับ <laughs> ไปนั่งดูคอนเสิร์ตหนูครับผม
อ่ะ ต้นขา
จิมมี่โอ
ครับ โอ้ก็จริง ๆ แล้วความพร้อมที่เราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วด้วย จริงๆอ่ะคล้ายๆพี่ซีเลยมันจะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่เราไม่พร้อม แต่ว่ามันก็จะตาม
มันจะลดลงไหม
มันต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อมันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเพิ่มขึ้นหมายถึงความพร้อมเพิ่มขึ้นนะครับ
มันจะรู้
ความ
ใช่
พร้อมเพิ่มขึ้น
ก็อาจจะเป็น เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้คือความกดดันเล็กๆ ที่พี่ออฟบอกว่านี่คือซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เราจะต้องเป็น production ที่จะต้องทำให้มันแบบว่าสมชื่อ ความว่าฟอร์มยักษ์ของเราเนี่ย เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเหมือนกัน เราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีตอนเนี้ยเราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเพิ่มความพร้อมไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีครับผมก็เตรียมพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดมาก
ผมว่าไง
ครับผมของผมก็ ประมาณพี่ซีแล้วก็พี่จิมมี่เลยนะครับผมก็ประมาณ 98% เหมือนกันใช่ครับ
98เหมือนกันเหรอ
เพิ่มมาเท่าไหร่จุดหนึ่ง
ไม่
เอาเป๊ะๆเลยเหรอ
เอา ให้อยู่ระดับเดียวกันเลยครับก็อีก
โอเค
2%ก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมาครับผมเพราะว่าเวิร์กช็อปเราก็ยังไม่เสร็จเลย
เออ
แต่ว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับรู้สึกว่า มันก็ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้เพิ่มอีกด้วยครับ
เรื่อยๆเนาะ
น้องกล้องค่ะลูก
ครับผมก็ พร้อมครับแล้วก็จะแบบพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าแบบก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นฟอร์มยักษ์ของค่ายก็เลยตั้งใจให้เต็มที่ครับ
เริ่มกดดันเมื่อกี้หลังจากความยับเหรอ
คำว่าฟอร์มยักษ์
Keyword วันนี้
อ่ะโทมัสลูก
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าก็มีความพร้อมเท่าๆกับทุกคนเลยครับแล้วก็จะพยายามให้ถึงมากที่สุดแล้วก็มีความกดดันนิดๆครับเพราะว่าแบบเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยครับก็พวกเราก็จะสู้ๆครับในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ
เธอค่ะด้วยความที่มันเป็นฟอร์มใหญ่มันก็มีความละเอียดละออละเอียดรอบคอบละเอียด มากน้อยแค่ไหน
โอ้มากนะครับเพราะว่าอย่างบทเราก็แก้แล้วแก้อีกจนให้มันออกมาดีที่สุดนะครับจริงๆเพราะเราก็มี โอ้เขียนกันหลายท่านมากแล้วก็มี ระดับครูอาจารย์ในการตรวจบทอีกทีนึงเพราะเราค่อนข้างที่อยากจะให้มันละเอียดจริงๆอะครับแล้วก็เรื่องของ location อย่างที่บอกว่ามันสำคัญมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็เลยค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาที่จะเลือกพอสมควรแล้วก็อย่างประเทศตอนนี้คือยังอยากอุบไว้ก่อนอาจจะบอกได้แค่ว่าอาจจะโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องขอทำการบ้านให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยเราลงทุนขนาดนี้แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างครับก็ส่วนความละเอียดอื่นไม่ว่าจะเป็นการแสดงผมก็คิดว่าน้องๆอ่ะมีความพร้อมกันมากๆพอสมควรเพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์ที่แบบน้องเก็บเกี่ยวมาโดยเฉพาะ ZeeNuNew แต่ว่าอย่างโทมัสก้อง JimmyOhm ครับผมก็คิดว่า เขาก็ได้รับการเวิร์กช็อปอย่างดีครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าการเตรียมการหลายส่วนนะที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า take time มากอย่างที่ทุกคนเห็นแหละพอมันมีเวลาในการเตรียมงานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดครับ
อย่างเรื่องเสื้อผ้าเนาะเพราะครั้งที่เราไป fitting ไปแฟนก็แซวว่าโอ้โห
ใช่เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่ละเอียดมากเพราะว่าเราจาก pilot จนมาวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ ฟัง feedback ด้วยแล้ว ก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยความที่แอมมารีเนี่ยหมายถึงว่าด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นประเทศสมมุติเนาะทุกอย่างมันเป็นการแบบแต่งขึ้นมาใหม่หมดดังนั้นจินตนาการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องพยายามหาตรงกลางของเราที่เรามองว่าอันเนี้ยมันออกมาโอเคที่สุดในแบบฉบับที่ ทีมงานทุกคนมองว่าเห็นต้องตรงกันว่าอันเนี้ยมันถูกต้องอะไรเงี้ยครับแต่ก็ถามว่ายากไหมก็ยากด้วยรายละเอียดของชุดโดยเฉพาะแบบตอนที่เข้าวังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะที่ทุกคนเห็นมันยังไม่แบบมันยังแค่เศษเสี้ยวเดียวจริงๆครับ
ตอนนี้เรายังกังวลอะไรอยู่ไหมคะพี่ออฟ
ก็ จริงๆการถ่ายทำเราก็จะไม่สามารถแบบคาดเดาอุปสรรคต่างๆได้แหละก็กังวลว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาโดยที่เราแบบคาดเดาไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นแต่นอกนั้นก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสู้แล้วเพราะเราก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นฤดูกาลของการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับก็ หลังคอนเสิร์ตนุนิวคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าไงเตรียมใจกับสิ่งนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าต่อสู้ด้วยกัน
อันนี้เรียกว่าแจ้งให้ทราบหรือว่า
ใจทราบแต่ลูกน้อง
แจ้งให้ทราบ
ได้ครับพี่ออฟ
อย่า แจ้งให้ทราบแบบว่าจะทำอะไรความสุขต่อจากเนี้ย
ไม่แต่ว่าถ่ายทำไปอย่างมีความสุขใช่ไหม
ใช่สนุก
จริงๆเห็นว่ามันมี part ของแต่ละคนจะต้องเล่นกีฬาต้องฟันดาบต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทั้งสามคู่เลยไหมคะต้อง
จริงๆถ้าในบทซีรีส์ครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนครับผมอยากให้ติดตามเพราะว่าถ้าพูดไปจะ
เรียน
spoil แต่ว่ากีฬาครับก็ มีมากกว่า1อย่างแล้วนะครับหมายถึงว่า ทุกคนอาจจะคิดว่ามีแต่ฟันดาบอะไรเงี้ยแต่เราก็มีอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความแบบเป็นเขาเรียกว่าไงผมว่ามันครบรสขึ้นแล้วก็มีสมเหตุสมผลขึ้นในส่วนของซีรีส์ครับ
อันนี้แบบซีรีส์เร่งถ่ายไหมคะหรือว่า
จริงๆอ่ะอยากคืออย่างที่บอกว่า plan เราก็อยากจะถ่ายเราก็อยาก on air ปีนี้แต่ว่า ก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่าเราก็เดี๋ยว เราจะจริงๆเรา plan ไว้ ปลายปีจริงๆแต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทำไปแล้วแล้วมันแบบ มันจำเป็นมันยากจริงๆก็คงจำเป็นจะต้องเป็นต้นปีหน้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ผมก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วพอไปถ่ายจริงๆเนี่ยวันหนึ่งมันจะเรา plan ไว้สมมติ10ซีน15ซีนมันอาจจะได้ไม่ถึงก็ดูตามความเป็นจริงครับก็ไม่อยากจะเร่งแล้วให้งานมันออกมาไม่ดีเพราะว่าเราก็นักแสดงก็ทุ่มเทกันมากเราก็ลงทุนมากๆแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วมันมั่นใจที่สุดก่อนอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายค่ะให้น้องๆแต่ละคู่ฝากซีรีส์แล้วกันค่ะฝากแฟนๆรอติดตามอ่ะโทมัสกล้องก่อนได้เลย
ครับผม ก็ อยากฝากให้แบบทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงทุกคนด้วยนะครับก็พวกเราทุกคนก็จะทำกันอย่างเต็มที่ที่สุดครับผม
ครับผมแล้วก็ ขอ ฝากพวกผมด้วยนะครับโทมัสก้อง ครับใน อ๋อครับผม ครับก็ขอฝาก โทมัสก้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยครับ
จิม
ฝากซีรีส์
ครับผมสำหรับโอมกับจิมมี่นะครับก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยนะครับไม่ ทั้งตัวรามินแล้วก็เพทายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคณินกับชรันแล้วก็นักแสดงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆเลยนะครับผมก็จะพัฒนาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมก็ นั่นแหละครับซีรีส์ฟอร์มยักษ์เราก็ต้องไป ให้สุดเหมือนกันนะครับผมตามที่อย่างที่ออฟเนี่ยคาดหวังเอาไว้แล้วก็ทุกคนก็อยากจะ ดูผลงานที่มันดีเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีเราก็พร้อมที่จะลุยไปกับโปรเจกต์นี้ให้ได้เต็มที่มากที่สุดเหมือนกันครับ
ครับผมแฮชแท็กวันนี้ฟอร์มยักษ์ฮะ
ฟอร์มยักษ์ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยอย่างที่พี่อ๊อฟบอกก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าตั้งใจทำมากๆครับผมอยากให้เรื่องนี้ออกมาแบบว่า ดีมากๆแล้วก็ให้ทุกคนแบบ support คอยติดตามครับผมส่วนใน part ส่วนตัวเราก็จะทำใน part นักแสดงให้ดีที่สุดครับผมเลยก็ฝากติดตามฝากคู่ ZeeNuNew ฝากคู่จิมมี่ โอมด้วยครับผมฝากคู่โทมัสก็แล้วก็นักแสดงทุกท่านในเรื่องด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากผู้กำกับของเราด้วยฮะพี่อ๊อฟนะครับผม
อ่ะ
นุนิวนุนิว
<laughs> ครับก็ ฝากพวกเราทั้ง 6 คนแล้วก็จริงๆมีน้องคริสอีกหนึ่งคนด้วยครับแต่ว่าวันนี้น้องคริสน่าจะติดธุระครับใช่น่าจะไม่ว่างครับก็ฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยส่วนผมก็จะเป็นคณินเจ้าชายน้อยให้ได้ดีที่สุดเลยครับ
ติดภารกิจ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูลุคในคณินจะเป็นยังไง
เย่
รอลุคคณินในซีรีส์นะครับ
สวยแน่ๆครับ
อ่า
ชมเองเลย
รับรองว่าจบเรื่องนี้หนูมีกล้ามแน่นอน เล่นกีฬาเยอะไง
หนูมีแล้วนะ
ในเรื่องก็เล่นกีฬาเยอะ
ได้ฝากด้วยนะคะก็ฝากพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับสนับสนุนด้วยเนาะเล่นเทรนหรือดูซีรีส์เยอะๆแบบว่าบอกต่อเมื่อ on air ก็ฝากด้วยจริงๆครับให้สมกับความตั้งใจของพวกเรานะครับ ครับ เมื่อกี้เห็น spoil ไปแล้วในเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใน slate เหรอ
ใช่ ครับ14 EP ครับจะเยอะกว่าปกตินะครับก็เป็นข้อมูลที่ได้มาใหม่เพิ่มเติม14 EP นะครับก็ฝากด้วยถ้าคนดูเยอะอาจจะมีอะไรนะข้ามฟ้า to you รอเล่น
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ครับก็ฝากด้วยนะครับก็14 EP นี้คิดว่าแบบเข้มข้นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเองก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่านบทมาแล้วก็ขนลุกมากว่าโห
ถ่ายยังไงวะ
EP 1เนี่ยขนาดนี้เลยโอเคได้โอเคทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคได้เลยครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนครับ